พระอธิการธันวา ฐิติธรรมโม เจ้าอาวาสวัดนาบุญตำบลทุ่งอำเภอลองจังหวัดแพร่ ขอเรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินเพื่อนำจตุปัจจัยมาสร้างพระเจดีย์สิริรัตนโพธิญาณ เจติยาปุญญนิมิตประสิทธิพร หอฉัน ห้องกุฏิรับรอง อาคารเนื้อนาบุญ และบูรณโบสถ์ในส่วนที่ยังไม่แล้วเสร็จที่ยังขาดเหลืออยู่อีกจำนวนมาก จึงขอบอกบุญมายังสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลาย
เดี๋ยวไปเยี่ยมชม
ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินในวันที่ 12-13 พฤศจิกายน
ภายใน รอบๆ
2565 โดยพร้อมเพรียงกันขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลในครั้งนี้ จงดลบันดาลให้สาธุชนผู้มีจิตศรัทธาจงประสบแต่ความสุขความเจริญพร้อมด้วยอายุวัฒนะสุขภละ
ในจุดนี้ก็เป็นอาคาร
ปฏิภาณธนสารสมบัติทุกประการมีความมั่นคงในชีวิตเจริญก้าวหน้าในการทำงาน
กุฏิรับรองอาคารเนื้อนาบุญ เป็นตัวอาคารเดียวกับหอฉัน
สามารถร่วมทำบุญได้ผ่านช่องทางการโอนเข้าบัญชีวัดนาบุญธนาคารออมสินสาขาลอง
ซึ่ง วัดมีพื้นที่
เลขที่บัญชี 020-370-564740 หรือบัญชีที่
สำหรับส่วนนี้ ก็เป็น
2 ชื่อบัญชีวัดนาบุญธนาคารกรุงไทย
พระเจ้าทันใจ
สาขาลอง เลขที่บัญชี 513-043-2460 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 096-213-5212 พระอธิการธันวา
ในจุดนี้ ก็ เป็นเจดีย์ ของทางวัด ซึ่ง ได้รับเมตตาจาก
ฐิติธรรมโม
ท่าน
เจ้าอาวาสวัดนาบุญ
วัชระ สิทธาจารย์
หรือหมายเลขโทรศัพท์ 087-034-2942 นายชาญณรงค์ทวีสุข
ท่าน ลามะจิ้งไห่รินโปเซ่
อดีตสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลำสามแก้ว
ที่ เข้ามา รับ